สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิจะพาทุกคนครับมาฮะมาจารึกแสวงบุญครับที่วัดเก่าวัดโบราณครับวัดแห่งนี้สร้างฮะเขาบอกว่าในราวพศครับหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหกครับสมัยราชวงศ์มังรายครับแล้วก็เป็นวัดที่สองแห่งล้านนาฮะล้านนาใน สมัยฮะราชวงศ์มังรายแห่งนั้นนะครับก็วัดแรกที่เขาแล้วเขาก่อสร้างขึ้นมาฮะสร้างเมืองล้านนาหรือว่าราชวงศ์มังรายขึ้นมาเขาจะสร้างฮะวัด เชียงมั่นก่อนฮะวัดเชียงมั่นหมายความว่าทำให้เมืองมั่นคงครับหลังจากนั้นครับเขาก็จะสร้างวัดที่สองก็คือวัดเชียงยืนแห่งนี้เองครับเป็นวัดที่สวยครับภายในพระอุโบสถครับแล้วก็เป็นพระอุโบสถที่แปดฮะเป็นพระอุโบสถแปดเหลี่ยมฮะแห่งเดียวของล้านนาครับ ภายในฮะภายในก็มีพระประธานก็คือพระสัพพัญญูเจ้านะครับ เป็นพระซึ่งมีความหมายดีมากๆเลยครับเป็นวัดมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ครับ เขาบอกว่ามีความหมายถึงบารมีเดชเมืองแห่งนี้ครับ ทุกๆครั้งฮะที่พระมหากษัตริย์ในสมัยราชวงศ์มังรายครับหรือว่าล้านนานะครับไม่ว่าจะเข้าเมืองหรือออกเมืองออกไปรบครับหรือว่ากลับจากรบมาก็จะต้องฮะเข้ามากราบไหว้พระองค์นี้ก่อนนะครับเพื่อสร้างบารมีฮะเป็นบารมีที่มั่นคงครับถึงจะได้เข้าเมืองไปนะครับก็พี่วุฒิก็เอามาให้ทุกคนได้เห็นได้ชมครับว่าเป็นวัดเก่าวัดโบราณฮะซึ่ง สร้างมานานมากครับนะล้านนาแห่งนี้ครับด้านหลังก็มีพระมหาเจดีย์ฮะพระมหาเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุครับเป็นวัดที่สวยจริงๆครับวัดสวยเห็นไหมเขาจะมีฮะเป็นสถูปเจดีย์ครับแล้วก็จะมี มีรูปช้างอยู่ด้านล่างครับช้างมีหลายเชือกมากครับถามว่าเก่าไหมโอ้โหเก่าจริงๆนะเนี่ยสมัยพระเจ้ามังรายราชวงศ์มังรายครับเป็นผู้สร้างเป็นวัดที่สองแห่งล้านนานะครับวัดเชียงเชียงยืนแห่งนี้นะครับวัดแรกก็คือวัดเชียงมั่นนะครับวัดเชียงมั่นคือต้องการให้เมืองฮะแล้วก็ราชวงศ์มั่นคง ต่อมาก็เป็นวัดเชียงยืนครับวัดนี้เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับเป็นวัด ที่มีพระสัพพัญญูเจ้าครับซึ่งพระสัพพัญญูเจ้าเนี่ยแปลว่าแปลว่าบารมีเดชเมืองคือ เจ้าเมืองหรือคนครองเมืองก็จะมีบารมีมีเดชมีฤทธามีอำนาจครับจะเดินทางไปไหนก็จะปลอดภัยไปรบก็ชนะข้าศึกกลับมาครับฉะนั้นครับกษัตริย์แห่งล้านนาแห่งราชวงศ์มังรายทุกทุกทุกพระองค์ครับก่อนเข้าหรือออกครับเมืองครับจะต้องมากราบไหว้ฮะ พระสัพพัญญูเจ้าแห่งนี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิมาเชียงใหม่ครับมาพระวัดดังๆครับมาเที่ยวเชียงใหม่ครับถ้าเรารู้สตอรี่ แล้วก็เรื่องราวของวัดแต่ละวัดนะฮะเราจะมาเข้ามาท่องเที่ยวด้วยความสนุกมากๆครับเพราะเวลาเราเข้ามาในวัดเรารู้เลยวัดนี้คืออะไรนะวัดนี้คือวัดที่กษัตริย์ฮะเราก็รู้ทันทีวัดนี้เป็นวัดที่กษัตริย์แห่งล้านนาจะต้องเข้ามากราบสักการะ พระสัพพัญญูเจ้าณในโบสถ์แปดเหลี่ยมแห่งนี้นะครับก่อนที่จะเข้าเมืองไปใช่ไหมครับเราก็รู้ที่มาถึงบอกว่าเราไปเที่ยวที่โบราณสถานต่างๆครับของเก่าๆเราควรจะศึกษาหาความรู้ก่อนนะครับแล้วเราไปเที่ยวเราจะมีความเพลิดเพลินแล้วก็สนุกสนานใช่ไหมครับเหมือนอย่างเราหลุดเข้าไปในในภพในภูมิอีกอันนะครับนี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศของวัดเชียงยืนครับวัดแห่งบารมีฮะเป็นเดชเมืองครับเป็นเดชเมืองหรือหรือบารมีแห่งเมืองนะครับเชียงมั่นเชียงยืนครับ วัดเป็นวัดเก่าฮะสมัยล้านนาครับสมัยราชวงศ์มังรายครับวันนี้พี่วุฒิกราบขอบคุณครับแล้วช่วยแชร์พี่วุฒิหน่อยนะครับวันนี้กราบ